I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดมากับ SHEESH Teaser RORA และ ASA ค่ะ และเช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอด feel เพื่อนเมาส์มอย joy ๆแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไว้ได้เลย และหากชอบคลิปนี้ท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้แอดมากับสองสาว RORA ASA ค่ะ งั้นแอดขอเริ่มที่ SHEESH Teaser ของ RORA ก่อนเลยนะคะ น้องแสงเหนือของพวกเราเปิดมาพร้อมกับ keyword ใหม่ Baby I'm a Monster ที่ฟังแล้วเสียงคล้ายพาริเลยอะแล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม SHEESH ค่ะ RORA หนูไม่ได้มาเล่นๆ เป็น monster ที่จริงใจ ใส่เข่าให้เห็นเด่นๆกันไปเลย ให้มันดื้อ ให้มันซนปนความแซ่บแบบจัดเต็ม แล้วเป็น devil ที่สวยอะไรขนาดนั้นนะ visual อย่างปัง เบ้าหน้าฟ้าประทานของแท้ มีความไฮไลท์ผมสีขาวเบาๆ เข้ากับอายไลเนอร์ที่หางตา แล้วเสื้อ see-through ที่เหมือนลาย tattoo นั้นอีกนะหอยคนสวยขาดุไม่ไหว ให้ feel ตัวแม่จิกสุดๆ ตัดกับจุดความน่าสวยแบบ contrast เวอร์อนาคต visual เบอร์1 Gen 5ที่แท้ true แล้วอายุเท่านี้เองนะ แต่สวยแบบไม่บรรยาบรรยัง ถ้าโตขึ้นจะสวยสะพรั่งขนาดไหน แม้หน้าตาจะทรงนางเอกซีรีส์แต่จริตนางไม่รีเพราะชีน้องจิกจ้องกล้องแตก พร้อมบวกแบบไม่กลัว งานสายตาของเจ้าตัว ที่เล็กค้างใหญ่ค้างจนเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว มองมาทีเก็บเรียบทรงพลังมากเวอร์ทำฉันขนลุกไปหมด ถูกต้องทุกตรงห้องเกินค่ะคุณลูกค่ะ และเมื่อคืนนี้ SHEESH Teaser by ASA ก็ตามมาเลยค่ะ พอสิ้นท่อน Baby I'm a Monster ASA ก็เดินเกมทันที
Baby, I'm a monster.
ความตัวลูก boss baby เขาเอาจริงว่ะ ช้อนตามองกล้องแบบหาเรื่อง inner เคืองแบบตัวมัมทำฉันขนแขน stand up ไปหมดแล้ว ความถุงมือดำตัดกับ skeleton โครงกระดูกสีขาว มันว้าวเพราะมันสร้างความเด่นให้ ASA ใหญ่ตัวเล็กของพวกเรา ความสีชมพูที่ไฮไลท์ผม ความชมพูที่ต่างหู ชมพูละเอียดยับยัน makeup ที่ขนตา เป็น pink คือที่ไม่อ่อนโยนเลย แถม ASA ใส่คอนแทคสีเทาอมฟ้าไปอีกนะอือหือสวยน่ารักไม่ไหว ฉันตุยแล้วจ้า แล้วจังหวะยกยิ้มมุมปากอีก โอ้ยเซ็กซี่ซีดเกิน inner ถึงสุดๆ จบท้ายอย่างปังกับความเล่นมุมกล้องที่ถ่ายให้เห็นเป็นฉากด้านหลัง เหมือนจะตั้งใจให้เราเห็นเป็นเขา devil โหยอย่างสะพรึง และแอดเหมือนแอบจะได้ยินเสียงดนตรีไทยด้วย ในท่อน BABYMON คล้ายๆเป็นเสียงระนาดเคาะตามจังหวะร้องตัวอักษรเลยอะมันใช่ใช่ไหมถ้าใช่ฉันจะกรี๊ดมาก กรี๊ดเลย มันรสอะใส่ความเป็นไทยในนั้นด้วย จะเป็นจริงไหม ได้รู้กันแน่ รอลุ้น 31 เมษายนนี้ 4 ทุ่มค่ะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ YG ปล่อย teaser SHEESH มาแล้ว 5 คนที่เริ่มต้นด้วย AHYEON RUKA ชิกิต้า RORA และ ASA น้องๆแต่ละคนทำได้ดี ดีมากๆเลยอะ Energy Inner ความตั้งใจไม่มี drop ไม่มีอ่อมเลยสักคน ส่งมาถึงและพวกเรารับรู้สัมผัสได้หมดเลิศเกินเด็กจริงๆ และที่ต้องชมมากๆเลยก็คือทีม makeup ค่ะ ที่แต่งหน้าเก่งแต่งแบบจินตนาการขั้นสูง แต่งออกมาได้ลงตัวเข้ากับเด็กๆ เอกลักษณ์ในแต่ละคนแบบขั้นสุด โคตรเลิศได้ใจแม่ไปเลยจ้า อยากเห็นคนต่อไปแล้วว่า แอดว่าคืนนี้ต้องเป็นภริตาแน่ๆค่ะเพราะ YG น่าจะเรียงลำดับสลับ member เกาหลีญี่ปุ่นไทยละอ่ะดังนั้นคืนนี้ต้องเป็นภริแน่นอน แอดฟันธง และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไร คืนนี้ใครจะเป็นคนต่อไปยังไงเม้นมาทายกันเยอะๆเลยนะคะ และเม้นมาอวยความสวยแบบไม่พักของน้อง RORA และ ASA ของเรากันรัวๆได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แชร์ไปเยอะๆเลยนะ ขายของเรียกคนเข้าด้อมช่องของพวกเรากันเยอะๆเลย รักพวกจือที่สุด ดูแล take care รักษาสุขภาพกันด้วย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.